ศึกฟุตซอลหญิงอาเซียนในวันที่ 12 ธันวาคม 2025 กลายเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่แฟนกีฬาทั่วภูมิภาคต้องพูดถึงเมื่อทีมชาติไทยหญิงต้องปะทะกับคู่ปรับสำคัญอย่างทีมชาติเวียดนามในการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดความเร็วความคล่องแคล่วและแท็กติกอันซับซ้อนทุกวินาทีในสนามเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมที่ยากจะคาดเดาทั้งจากนักกีฬาสตาฟโค้ชไปจนถึงผู้ชมบนอัฒจันทร์ที่เปล่งเสียงเชียร์กึกก้องตั้งแต่เริ่มเขี่ยบอลทั้งสองทีมต่างรู้ดีว่าการเผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเกมรอบคัดเลือกธรรมดาแต่เป็นเกม ที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีและอนาคตของทัวร์นาเมนต์เป็นเดิมพัน ทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้นเกมก็เริ่มต้นด้วยจังหวะรวดเร็วอย่างที่หลายคนคาดไว้ทีมชาติไทยซึ่งโดดเด่นเรื่องเทคนิคและความพลิ้วๆของผู้เล่นเคลื่อนบอลอย่างลื่นไหลตั้งแต่แดนหลังใช้การต่อบอลสั้นแบบ quick pass เพื่อดึงแนวรับเวียดนามให้สับสนก่อนเร่งความเร็วเข้าหาจังหวะสุดท้ายขณะที่เวียดนามแสดงให้เห็นถึงพลังร่างกายที่แข็งแกร่งการเพรสซิ่งที่กดดันไม่ให้ไทยได้เล่นง่ายและยังใช้ความเร็วในเกมสวนกลับเป็นอาวุธสำคัญทำให้เกมในช่วง 10 นาทีแรกยังไม่มีทีมใดคว้าความได้เปรียบอย่างแท้จริงทุกการแย่งบอลทุกการตัดสินใจดัก เหมือนถูกบีบบังคับให้สำคัญเกินกว่าเกมระดับภูมิภาคทั่วไป ความกดดันจากเวียดนามส่งผลให้ไทยต้องปรับรูปแบบการเล่นอย่างรวดเร็วนักเตะไทยเริ่มชะลอจังหวะในบางช่วงเพื่อเก็บบอลและควบคุมเกมส่งต่อบอลขวางสนามเพื่อหาพื้นที่ว่างในแนวรับของเวียดนามขณะที่ผู้รักษาประตูของไทยทำหน้าที่เป็นผู้เริ่มเกมตัวแรกใช้ความสามารถในการเปิดบอลแม่นยำเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมก้าวขึ้นสู่แดนหน้าอย่างมีคุณภาพมากขึ้น ความนิ่งของผู้รักษาประตูไทยทำให้ไทยหลุดจากความกดดันในพื้นที่อันตรายหลายครั้งสร้างความมั่นใจให้ทีมกลับมาเดินเกมตามที่ซ้อมกันมาอย่างเต็มรูปแบบ ทว่าความอันตรายของเวียดนามก็มิได้ลดน้อยลงพวกเธอเตรียมตัวมาอย่างดีมีการศึกษารูปแบบการเล่นของไทยอย่างละเอียดผู้เล่นเวียดนามคอยประกบตัวสำคัญของไทยอย่างแนบชิดทั้งผู้เล่นริมเส้นที่มีความเร็วทั้งจอมทัพที่คอยสร้างสรรค์เกมและดาวยิงตัวเก่งที่คอยหาจังหวะจบสกอร์การประกบลักษณะนี้ทำให้ไทยต้องออกแรงมากขึ้นและใช้ไหวพริบมากกว่าเดิมในการหาจังหวะยิงแต่ละครั้งการเผชิญหน้าระหว่างสองทีมจึงกลายเป็นภาพของเกมที่ทั้งตื่นเต้นและกดดันในเวลาเดียวกันจนแฟนบอลแทบจะลุกจากที่นั่งไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที และในที่สุดความพยายามของไทยก็เริ่มเห็นผลเมื่อการต่อบอลเร็วจากกลางสนามส่งไปสู่ริมเส้นผู้เล่นไทยแต่หลบหนึ่งจังหวะก่อนลากตัดเข้ากลางด้วยความเร็วเธอส่งบอลทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมก่อนหลุดเข้าไปในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษเผชิญหน้ากับผู้รักษาประตูเวียดนามแบบตัวต่อตัวบอลถูกยิงออกไปด้วยความแรงและเฉียบคมแต่ผู้รักษาประตูเวียดนามก็ไม่ยอมให้บอลผ่านไปง่ายๆเธอพุ่งปัดได้อย่างเหลือเชื่อกลายเป็นการเซฟระดับไฮไลท์ที่เรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั้งสองฝั่งดังสนั่นสนามเป็นสัญญาณว่าทั้งสองทีมมาที่นี่เพื่อชนะเท่านั้น ไม่มีใครต้องการยอมแพ้ง่ายๆ หลังจากจังหวะหวาดเสียวลูกนั้นเวียดนามเริ่มปรับเกมและหันมาโต้กลับอย่างรวดเร็วโดยอาศัยจังหวะบอลยาวทะลุช่องผู้เล่นเวียดนามฉีกตัวออกไปยังพื้นที่ว่างก่อนใช้ความเร็วพาบอลขึ้นไปหน้าเขตโทษของไทยอย่างดุดันกองหลังไทยต้องถอยไปอย่างระมัดระวังและอ่านเกมอย่างแม่นยำเพราะผู้เล่นเวียดนามมีทีเด็ดในการยิงไกลอยู่หลายครั้งเมื่อเวียดนามได้จังหวะยิงบอลถูกซัดอย่างเต็มข้อส่งตรงไปที่มุมขวาแต่ผู้รักษาประตูไทยล้มตัวปัดอย่างยอดเยี่ยมทำให้แฟนบอลไทยเฮดังลั่นและสร้างความมั่นใจให้ทีมอีกครั้งว่าไทยยังคงยืนหยัดในเกมรับได้ อย่างแน่นแฟ้น ความดุดันของเกมยังไม่จบลงเพียงเท่านี้เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางครึ่งแรกทั้งสองทีมต่างเริ่มเปิดหน้าแลกมากขึ้นไทยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในการกระชากหลบแบบต่อเนื่องใช้ความคล่องแคล่วของผู้เล่นหลายคนที่สามารถครองบอลได้อย่างมั่นคงแม้ถูกกดดันเต็มที่ไทยสร้างหลายจังหวะหวาดเสียวโดยเฉพาะลูกยิงที่เฉียดเสาไปเพียงไม่กี่เซนติเมตรที่ทำให้ผู้ชมทั้งสนามถึงกับร้องอู้ฮูพร้อมกันขณะเดียวกันเวียดนามก็ไม่ปล่อยให้ไทยตั้งเกมง่ายพวกเธอใช้เกมหนักและการเข้าปะทะเพื่อให้ไทยเสียจังหวะพร้อมกับพยายามเร่งจังหวะสวนกลับทอ กุครั้งที่มีโอกาส แรงกดดันและความเข้มข้นของเกมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆราวกับการต่อสู้ที่ไม่มีใครอยากปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามควบคุมเกมได้แม้แต่นิดเดียวผู้เล่นไทยเริ่มขยับหาพื้นที่มากขึ้นเพื่อสร้างช่องว่างในการจ่ายบอลแต่เวียดนามกลับอ่านเกมได้ดีและหุบกองหลังลงมาปิดพื้นที่เร็วมากทุกการต่อบอลของไทยต้องคิดและตัดสินใจอย่างรอบคอบเพราะเพียงหนึ่งจังหวะพลาดก็อาจกลายเป็นการเปิดโอกาสให้เวียดนามสวนกลับและสร้างความเสียหายได้ทันที แต่แล้วความพยายามของไทยก็มาสำเร็จผลเมื่อจังหวะเพรสซิ่งของไทยในแดนบนทำให้เวียดนามเสียบอลในจังหวะสำคัญนักเตะไทยฉกฉวยโอกาสนั้นอย่างรวดเร็วเธอแต่บอลเข้าไปในเขตโทษก่อนหาจังหวะยิงบอลพุ่งเลียดต่ำเข้าไปทางมุมเสาไกลผู้รักษาประตูเวียดนามพยายามสุดตัวแต่ก็ไม่ถึงบอลหลุดเข้าประตูไปอย่างสวยงามส่งเสียงเฮของแฟนบอลไทยดังสนั่นทั่วทั้งสนามความดีใจของผู้เล่นไทยระเบิดออกมาในขณะที่เวียดนามต้องรีบกลับมาปรับเกมเพื่อไล่ตามประตูที่เสียไป แม้ไทยจะออกนำแต่เกมก็ยังห่างไกลจากคำว่าง่ายเวียดนามเริ่มเปิดเกมรุกเต็มที่ความมุ่งมั่นของพวกเธอแสดงออกมาในทุกจังหวะการเล่นการส่งบอลที่เร็วขึ้นการวิ่งไล่บอลอย่างไม่หยุดพักและจังหวะยิงไกลที่พร้อมสร้างปัญหาให้ผู้รักษาประตูไทยเสมอจังหวะหนึ่งเวียดนามเกือบตีเสมอได้เมื่อผู้เล่นริมเส้นลากบอลเข้าในอย่างรวดเร็วและซัดเต็มข้อบอลพุ่งแรงจนแฟนบอลไทยตัวเกรงแต่โชคดีที่บอลชนคานกระดอนออกมาก่อนถูกกวาดทิ้งไปอย่างหวุดหวิดทำเอาผู้ชมทั้งสนามถึงกับถอนหายใจโล่งอกพร้อมกัน เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังเกมกลับมาสนุกเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมไทยเริ่มกลับมาควบคุมเกมอีกครั้งโดยใช้การ เคลื่อนที่สลับตำแหน่งอย่างต่อเนื่องเพื่อหลอกแนวรับของเวียดนามการเล่นแบบนี้ทำให้เวียดนามต้องเหนื่อยมากขึ้นในการตามประกบเนื่องจากผู้เล่นไทยมีความสามารถเฉพาะตัวสูงเคลื่อนที่รวดเร็วและเปลี่ยนจังหวะได้อย่างคล่องแคล่วนอกจากนี้ไทยยังเพิ่มความแม่นยำในการจ่ายบอลโดยยกบอลซ้ายขวาจนเวียดนามเกิดช่องว่างในแดนกลางและนั่นคือโอกาสที่ทำให้ไทยเกือบได้ประตูเพิ่ม ไทยได้จังหวะยิงจากหน้ากรอบเขตโทษเมื่อผู้เล่นไทยเลี้ยงแหวกกองหลังเวียดนาม2คนแล้วซัดเต็มข้อบอลพุ่งไปอย่างรุนแรงแต่ผู้รักษาประตูเวียดนามยังคงโชว์ฟอร์มสุดยอดพุ่งปัดได้อีกครั้งทำให้แฟนบอลไทยต้องเสียดายกันทั้งสนามถึงแม้จะพลาดโอกาสทองแต่จังหวะนี้ทำให้ไทยยิ่งมั่นใจว่าเกมรุกของตนเริ่มหาจังหวะเข้าใส่แนวรับเวียดนามได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่เวียดนามไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆพวกเธอใช้ความแข็งแกร่งและระเบียบเกมรับที่ดีมากในการต้านทานเกมรุกของไทย พร้อมทั้งใช้ความเร็วในการฉีกตัวออกไปยังพื้นที่ริมเส้นเพื่อเปิดเกมสวนกลับหนึ่งในจังหวะสำคัญของเวียดนามคือการลากบอลจากแดนกลางก่อนแทงทะลุช่องให้ผู้เล่นหน้าเป้าหลุดเดี่ยวเธอพาบอลเข้าเขตโทษและยิงอย่างมั่นใจแต่ผู้รักษาประตูไทยอ่านเกมได้ดีพุ่งบล็อกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นการเซฟที่ช่วยรักษาสกอร์และขวัญกำลังใจของทีมไว้ในจังหวะที่สำคัญอย่างยิ่ง ช่วงท้ายเกมความกดดันเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเวียดนามพยายามเดินเกมรุกอย่างหนักเพื่อหวังประตูตีเสมอส่วนไทยก็ไม่ถอยตั้งรับอย่างมีวินัยและรอจังหวะสวนกลับทำให้เกมยิ่งเข้มข้นและรวดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆแฟนบอลต่างสะกดลมหายใจทุกครั้งที่เวียดนามได้บอลในพื้นที่สุดท้ายและเฮลั่นทุกครั้งที่ไทยตัดบอลได้สำเร็จเกมเดินสู่ช่วงที่ต้องวัดใจด้วยจิตใจและสมาธิของผู้เล่นล้วนๆสุดท้ายเสียงนกหวีดหมดเวลาก็ดังขึ้นพร้อมกับชัยชนะอันล้ำค่าของทีมชาติไทยในเกมที่หนักหน่วงที่สุดเกมหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเต็มไปด้วยความทุ่มเทความสามารถและศักดิ์ศรีของฟุตบอลฟุตซอลหญิงอาเซียนอย่างแท้จริงแฟนบอลทั้งไทยและเวียดนามต่างลุกขึ้นปรบมือให้กับผลงานของทั้งสองทีมโดยยอมรับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปี 2025 ชัยชนะของทีมชาติไทยไม่เพียงแต่เป็นผลการแข่งขันในเกมหนึ่งเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของฟุตซอลหญิงไทยที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นแรงผลักดันให้ทีมเดินหน้าต่อไปในทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคแห่งนี้ส่วนเวียดนามแม้จะพ่ายแพ้แต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและศักยภาพที่แท้จริงในเกมที่สูสีและสนุกที่สุดอีกหนึ่งแมตช์ของปีนี้ความเข้มข้นความพยายามและคุณภาพของผู้เล่นทั้งสองทีมทำให้เกมนี้ถูกจดจำในฐานะหนึ่งในศึกฟุตซอลหญิงที่ดีที่สุดของอาเซียน